รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเริ่มกันตั้งแต่เรื่องของช่วงของ Lucky Meal สุขภาพกับราศีนะคะ เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ เสริมมงคลให้กับบ้านนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่นั่นเอง และอร่อยอร่อยอร่อย ซุปหัวปลาหม้อไฟตุ๋นยาจีน บินไกลมาจากเซินเจิ้นและภัตตาคารนี้มีชื่อมากๆ วันนี้นำมาฝากให้กับแฟนๆรายการค่ะ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพนั้น เรื่องของปอดบวมในผู้สูงอายุ เดี๋ยวเราไปพบกับแพทย์ที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International ด้วยกันนะคะ และช่วงสุดท้ายค่ะ Happy Trip Happy Time วันนี้คุณผู้ชมคะเราได้ยินคำว่าตำรวจไทยใกล้ชิดประชาชน ที่นี่นะคะ ไปถึงปั๊บตายดูไม่ออกเลย นี่หรือสอนอนึกว่าเป็นร้านขายทอง เดี๋ยวเราไปที่นั่นกันค่ะ ถือว่าเป็นสถานีตำรวจที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย
ไอโมบาย ในช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีวันนี้ค่ะ หลีดได้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเสริมสิริมงคลนะคะ เรื่องของฮวงจุ้ยให้กับบ้านของเรา เนื่องจากว่า สาม เดือนที่ผ่านมานั้น พี่น้องชาวไทยต่างก็ประสบปัญหาอุทกภัย ดังนั้นนะคะ บ้านของเราเนี่ยรับแต่เรื่องของเป็นหยินซะเยอะ พลังหยินเยอะหมายถึงอะไร บ้านต้องถูกปิด มืดมิด เงียบสนิท นั่นคือพลังหยินอยู่ในบ้านเราหมด ตอนนี้พลังหยินจบไปเรียบร้อยแล้ว ตำราจีน เมื่อหยินไป เราก็ต้องการหยางมา พลังหยางมาได้อย่างไรล่ะ ฮอร์เวอร์เขาก็บอกว่า อันดับแรกเลยเปิดประตูหน้าต่างรับแสงอาทิตย์รับลมรับอะไรต่างๆให้เข้าออก อันที่สองทำความสะอาดบ้านปรับปรุงบ้านเราจะต้องมีการทาสีบ้านใหม่เมื่อทาสีบ้านใหม่เราต้องมาดูแล้วว่าถ้าเป็นธาตุทอง ทางฮอโรเวอร์ก็แนะนำว่า สีที่จะเป็นธาตุทองคือพลังหยางเข้านั้นควรจะเป็นสีขาวสีเงินสีทองแต่ถ้าเป็นธาตุไฟล่ะ สีแดงสีชมพูและสีม่วง ธาตุไม้ล่ะสีเขียวอ่อน หรือเขียวแก่ ธาตุดินค่ะสีเหลืองสีส้มสีน้ำตาลหรือสีครีม แต่สีที่ไม่ควรใช้เลยนั่นคือธาตุน้ำนั่นเอง สีน้ำเงินกับสีฟ้าสีเทาและสีดำตอนนี้เรามาถึงนอกบ้านบ้างละ อันดับแรกเลยห้ามมีต้นไม้ใหญ่ๆหรืออะไรก็ตามที่ไปขวางประตูเข้าออกอันนั้นถือว่าไปขวางพลังหยางอันที่สองทางฮอโรเวอร์แนะนำว่าควรจะมีเสียงน้ำบ้างจะเป็นน้ำตกน้ำล้นน้ำพุ น้ำอะไรก็ตามขอให้มีเสียงน้ำก็จะทำให้นะคะเหมือนมีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวอยู่ในบ้านและสุดท้ายเมื่อเราจัดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเอาพลังนะคะพลังหยางเข้าบ้านเต็มที่ที่สุด จัดงานเลยค่ะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์จัดไปเลยค่ะหรือเป็นการต้อนรับเพื่อนๆหลังจากพลังหยินของฉัน จบไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ฉันต้องการหยางอย่างเดียวเท่านั้นและทิศที่นะคะเป็นมงคลสำหรับปีนี้ฮอโรเวอร์แนะนำว่าทิศที่เป็นมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
Happy Life กับคุณรี
คนไทยไม่ทิ้งกัน ออมสินรวมใจสู้ภัยน้ำท่วม เงินฝากประจำ เก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน ทุก ห้าหมื่น บาท ธนาคารออมสินร่วมสมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เก้าสิบเก้า บาท พร้อมให้ดอกเบี้ยสูงถึง สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินต้นขยับดอกเบี้ยขยาย น้ำใจไม่เคยหาย คนไทยช่วยกัน เงินฝากประจำ เก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน สมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ฝากได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
อาหารไทยเลือกกะทิไม่ดีก็ตกม้าตายนะสิ ใช้กะทิอะไรคะเนี่ย อร่อยดีอร่อยดี สอนไม่จำ น้ำตกม้าตาย กะทิอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ย่างย่างทอดทอด
ทอดทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
หายไปไหน
ถูกใจใครต่อใครเพราะเป็นพริกไทยแท้ๆ
เอ๊ะนั่นอาม่าบ้านตรงข้ามนี่
พริกไทยแท้ๆตรามือที่หนึ่งของเด็ดของจานอร่อย
แม่แม่บิทาเก้นไลท์ขวดนี้มีน้ำตาลแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะ ใช่เลย มีส่วนช่วยในการขับถ่ายด้วย
แล้วอย่างเนี้ยใช่เลยหรือเปล่าล่ะ
ใช่เลย
บีทาเก้นไลท์ความอร่อยที่มาพร้อมกับสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
ช่วงอร่อยอร่อยอร่อยกับครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย
จิ้มไก่ตราแม่ประนอม หัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี อร่อยอร่อยอร่อยนะคะวันนี้ค่ะรีดยังมีเมนูที่ไม่สามารถที่จะผ่านไม่มอบให้กับแฟนๆรายการได้เลยแต่ทำไม่ง่ายเลยค่ะวันนี้ก็เลยขอให้อาเวิร์นนะคะเวิร์นจิงหมิงซึ่งเป็นหัวหน้าเชฟ วันนี้ค่ะเขาจะมามอบเมนูให้เรานั่นคือเมนูหัวปลาหม้อไฟตุ๋นยาจีนบินตรงมาจากเซินเจิ้น
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะมีเยอะสม
先放点油
โอเคพอร้อนแล้วนะคะก็ใส่น้ำมัน
可以
ต้องไฟแรงๆเลยนะคะ为什么你下
煎一下就香一点，那个鱼汤搞那个鱼汤，没那个叫腥味。
อ๋อค่ะ
中火
คือถามนะคะว่าเออทำไมล่ะถึงจะต้องเอานำปลามาทอดจะไปทำซุปเขาบอกจะทำให้ซุปนั้นหอมขึ้นค่ะ
煎到两边金黄色就可以了。
อ๋อ อาเวิร์นบอกว่านะคะเราจะต้องใช้ปลานี้เป็นสีทองค่ะ
啊，放点姜。
สีเหลืองทองนะคะทอดจนเป็นสีเหลืองทองและตามด้วยขิงแก่นะคะที่เราบุกค่ะ และตามด้วยกระเทียมเป็นหัวหัวเลยนะคะ และหัวไชเท้าค่ะ แล้วก็ถั่วงอกเห็นไหมแปลกไหมและตามด้วยเต้าหู้สี่เหลี่ยมค่ะพริกไทยตรามือที่หนึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำเลยค่ะ อ่าดังนั้นตอนนี้ปล่อยไว้ค่ะยี่สิบนาทีโอเคค่ะอาเวิร์นเจียเซี่ยหลายซื้อ什么
接下来啊，接下来就呃煲好这个汤就煮这个了。
อ๋อโอเคซึ่งเมนูนี้ต้องใช้เวลานะคะซึ่งตัวนี้พอหลังจากผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีนะคะเราก็จะเอาน้ำตัวนี้นะคะกลั่นกรองออกมาเป็นจนน้ำนี้เอาละค่ะ ค่ะหลังจากนะคะเราได้กรองน้ำซุปแล้วเอาเวิร์นโอเค
接下来加这个辣椒酒
ตามด้วยเหล้าจีนค่ะ แล้วก็ เครื่องยาจีนทั้งห้าประเภทนี้ลงไปเลยล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะเราก็ยังมีขิง
现在他要煮这个煮五分钟，煮到药材出味就可以了。
อ่าอูฟันจงอ่ะ
对对对对对。
ประมาณสักห้านาทีค่ะ
接下来就放最后放这个鱼头。
อ่าโอเคเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะนำหัวปลาลงแล้วแต่ก่อนที่หัวปลาจะลงน้ำต้องเดือดแบบพล่านพล่านพล่านโอเค ตอนที่เราใส่นะฮะเคล็ดลับ ตอนที่เราใส่หัวปลาไฟต้องแรงๆหลังจากแรงแล้วเดือดปั๊บ ต้องเอาไฟค่อยทันที เวลาเสิร์ฟควรจะเสิร์ฟอยู่ในหม้อดินใส่ผักชีลงไป พร้อมแล้วนี่คือหัวปลาหม้อไฟตุ๋นยาจีนจากภัตตาคารลอเรลตังกุ้ยเซียนเซินเจิ้น
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้
ช่วงหน้านะคะ เราจะไปในช่วงของ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพนะคะวันนี้หรีดมีนัดกับแพทย์ที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International ค่ะเซี่ยเซี่ยหนีค่ะอาเวิร์น ค่ะ ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ
สนับสนุนโดย
โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International โรคปอดบวมวันนี้นะคะมีหลายๆท่านอาจจะเข้าใจเหมือนหรีดว่าถ้านอนตากอากาศเย็นๆอุ้ยตายทำให้อากาศเย็นเกินไปทำให้ปอดบวมหรือเปล่า อันนี้นะคะหรีดไปศึกษามาแล้วนะคะหรีดบอกเลยว่าไม่ใช่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคปอดบวมมาจากไหนรู้ไหม ฟันผุ อันนี้ไม่เชื่อเดี๋ยววันนี้ค่ะนายแพทย์พดุงหนังสือท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์โรคระบบการหายใจของโรงพยาบาลบางปะกอกเก้าท่านจะบอกเลยว่าสิ่งที่หรีดพูดนั้นน่ะใช่หรือไม่ดังนั้นอันตรายมากถ้าคนไม่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับฟันเลยจริงไหมคุณหมอ
ครับผมคือในโรคปอดบวมเนี่ย
ค่ะ
ในภาษาหมอก็คือมีเชื้อ
ค่ะ
เข้าไปสู่ในปอดทีนี้ทางเข้าของเชื้อเนี่ยมีอยู่สองอย่างคือจากอากาศภายนอกแล้วเราก็สูดหายใจเข้าไปอันนี้ก็เป็นสาเหตุประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคือแบคทีเรียในช่องปากถ้าเรามีฟันผุหรือว่าสุขภาพในช่องปากเราไม่ดีเราสำลักเข้าไปเชื้อโรคก็เข้าไปสู่ปอดก็จะมีปอดอักเสบปอดบวมอะไรตามมา
อืม ทีนี้เราจะป้องกันมันอย่างไรล่ะคุณหมอ
คือการป้องกันปอดบวมเราก็ต้องมาคิดถึงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรถ้าเราป้องกันสาเหตุเรื่องของแบคทีเรียในช่องปากเราต้องไปรักษาสุขภาพปากและฟันของเราให้ดี
อืม
ควรแนะนำว่าเราควรขูดหินปูนปีละประมาณ
ตลอด
หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วก็รักษาสุขภาพช่องปากให้ดีอันนี้เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดถ้าเราป้องกันเชื้อจากข้างนอกเข้ามาในคนที่เป็นไข้หวัดหรือว่ามี คนที่อยู่ในบ้านเราเป็นหวัด หรือว่ามีอาการไอโขกๆขึ้นมาเราให้คนที่ไอเนี่ยเขาใส่แมสนะ
ใส่มาส
แบคทีเรียจะได้ไม่แพร่ไปสู่คนอื่น
อ๋อได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วนี่เดี๋ยวจะต้องพาคุณพ่อละ
ครับผม ครับ
คุณพ่อหรีดเนี่ยอายุเก้าสิบสี่
โอ้ครับ
คุณหมอ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้พาท่านเนี่ยไปหาหมอฟันเลย
ครับผมผม
เสียชีวิตได้ไหมปอดบวม
คือปอดบวมเราแยกเป็นหลายระดับก็คือตั้งแต่รุนแรงน้อยปานกลางแล้วก็รุนแรงมาก
ค่ะ
ถ้ารุนแรงน้อยไม่มีน้ำในปอดอันนี้เราก็รักษาด้วยการให้ยากินกลับไปกินที่บ้านได้
ค่ะ
แต่ถ้าปอดบวมรุนแรงหนักนี่ก็คือมีไข้มีไอหอบเหนื่อยหายใจไม่ไหวปอดสูญเสียการทำงานโดยสิ้นเชิงอย่างนี้การรักษาเราก็ต้องบางคนเราต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเพื่ออัดออกซิเจนเข้าไปเพราะออกซิเจนไม่พอเพราะฉะนั้นเวลามีปอดบวมเนี่ยเชื้อมันจะเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายมากเป็นการติดเชื้อลำดับต้นๆของเมืองไทยที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต
อืมอืม ค่ะ อืม อ๋อคุณหมอคะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นโรคปอดบวม
อาการของปอดบวมก็จะมีไข้มีไอมีเสมหะเสมหะก็จะสีเหลืองเขียว
อืมอืมอืม
ใช่ไหมอันนี้คืออาการของปอดบวม
ค่ะ
คุณเป็นปอดบวมถ้าเกิดจากเชื้อแบคทีเรียสามวันถ้าไม่ไปหาหมอเนี่ยป่านนี้เรียบร้อยนะ
เห็นหรือยังว่าจากอาการเล็กๆน้อยๆเพียงแค่คุณฟันผุ
ครับ
คุณไม่ได้ขูดหินปูนมีเชื้อโรคในช่องปาก
ครับ ครับ ครับ
มันทำให้คุณเป็นโรคปอดบวมแล้วต้องมาดูดหนองออกจากปอด กรุณารีบไปตรวจฟันด่วนเลยนะคะ
ครับ
ไปขูดหินปูนปีละหนึ่งครั้งสุดจะคุ้มเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
Happy Life กับคุณรี
เพิ่งล้างโถไปแหมบๆสกปรกอีกแล้ว
ใหม่ Mister Muscle Stick On แผ่นติดโถสุขภัณฑ์แค่ติดด้านในโถแล้วกด ทั้งสะอาดนาน ทั้งหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ รับประกันความหอม Mister Muscle ศาสตร์แห่งพลังสะอาด
แม่แม่บิทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยมีน้ำตาลแค่ สองเปอร์เซ็นต์เองนะ ใช่เลย มีส่วนช่วยในการขับถ่ายด้วย
แล้วอย่างเนี้ยใช่เลยหรือเปล่าล่ะ
ใช่เลย
บีทาเก้นไลท์ความอร่อยที่มาพร้อมกับสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแค่ สองเปอร์เซ็นต์อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
ย่างย่างทอดทอด
ทอดทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
ทำอาหารไทยต้องเลือกเครื่องปรุงดีๆ ยิ่งถ้ากะทิแล้วก็ต้องเลือกกะทิ
อร่อยไกลทั่วโลก อร่อยดี
กะทิอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
ครั้งแรกที่ชาเขียวจากใบชาออร์แกนิกปลอดสารเคมีและเก๊กฮวยมาเจอกัน อืม หอมจนรู้สึกได้ ไม้ใหม่ อิชิตันกรีนทีคิคุชะ ชาเขียวผสมเก๊กฮวย อืม หอม สดชื่น
อาหารไทยเลือกกะทิไม่ดีก็ตกม้าตายนะสิ ใช้กะทิอะไรคะเนี่ย อร่อยดีอร่อยดี สอนไม่จำ
น้ำตกมาตาย
กะทิอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
ย่างย่างทอดทอด ทอดทอดย่างย่าง อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย
บีทาเก้นไลท์ พอได้ยินคำว่าไปโรงพัก เราเริ่มจะกลัวแล้วเพราะคำว่าไปโรงพักตายฉันมีความผิดอะไรหรือเปล่านะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเมื่อหลีดไปที่โรงพักพลับพลาชัยหรือที่เราเรียกกันว่าสอนอพลับพลาชัยนะคะสอนอที่สวยงามมากและเป็นไปตามที่เขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิว ต้องหลิวตาตามก็เพราะว่าย่านเยาวราชเป็นแบบลักษณะจีนๆสอนอเขาก็ทำเนียนมากค่ะเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะ และขณะนี้ค่ะรีดก็มายืนอยู่ที่หน้านะคะนี่ค่ะสอนอพลับพลาชัยแทบจะนะดูไม่ออกเลยเดินผ่านไปผ่านมาไม่รู้เลยว่าอุ้ยตายนี่โรงพักหรือหน้าโรงพักพลับพลาชัยนั้นก็ตกแต่งเป็นแบบเหมือนร้านทองเยาวราชเลยเรื่องราวเป็นอย่างไรทำไมจึงนะคะตกแต่งเป็นเช่นนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านผู้กำกับด้วยกันไปด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
และนะคะนี่ก็คือท่านผู้กำกับนะคะพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์สายันประเสริฐนะคะจะให้คำตอบกับเราในวันนี้ค่ะว่าสอนอพลับพลาชัยเป็นอย่างไรทำไมถึงกลายมาเป็นเหมือนร้านทองคะท่าน
เป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่จะให้เรามีการปรับปรุงสถานที่เพื่อ
ค่ะ
ให้การบริการประชาชนนะ
อืม
ของผมมาเนี่ยผมก็มีความคิดว่าจะปรับปรุงสถานที่เนี่ย
อืม
ทั้งทีเนี่ยเราต้องควรจะเอาให้มันกลมกลืนกับ
ค่ะ อืม
วัฒนธรรมกับ
ในย่านนี้ใช่ค่ะ
ท้องถิ่นในด้านนี้ ซึ่งเป็นย่านคนไทยเชื้อสายจีนเขาเรียกไชน่าทาวน์แล้วก็ควรจะเข้าไปนั่งในใจของของของชาวบ้านเราก็จะมีออกแบบตกแต่งให้มีกลิ่นอายของความเป็นจีน
แล้วโรงพักพลับพลาชัยเนี่ยต่างอะไรจากโรงพักอื่นไหม
ในเรื่อง การบริการ One Stop Service จะมีคล้ายๆกันแต่ของเราเน้นในเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สร้างความอุ่นใจปรับให้ง่ายต่อการมาใช้บริการ
อืม ค่ะ ค่ะอ๋อ
ส่วนปรับเปรียบเทียบปรับมีบริการน้ำดื่มอะไรปกติ
อืม มีห้องสมุดด้วย
มีห้องสมุดบริการหนังสือ
มีห้องสมุดอืมค่ะ
เพื่อประชาชนเวลามามามารอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วมีอินเทอร์เน็ตบริการประชาชน
อ๋อ
ก็เป็นห้องศูนย์การเรียนรู้
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ก็จะมีจัดเป็นนิทรรศการหมุนเวียนให้ชาวบ้านมาดู
แต่นอกเหนือจากนั้นค่ะบังเอิญเมื่อสักครู่นี่หลีดเดินเข้ามาเนี่ยนะคะหลีดเห็นประวัติของตระกูลยี่กัวหงยี่กอหงเนี่ยเป็นผู้ที่มอบพื้นที่ให้ตรงนี้นั่นคือราชสกุลของเตชะวณิชท่านค่ะท่านเล่าหน่อยเพราะว่าเป็นประวัติที่น่าสนใจมากนะคะ
ครับ ครับ เตชะวณิช ครับคือเดิมทีสน.พระพยาสองไม่ได้ตั้งอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ
เมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีก่อน
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่สามสามแยกหมอมี
ค่ะ
ชื่อสน.นครสถานีตำรวจนครบาลสามแยก
ค่ะ
นะครับต่อมาก็มีการเช่าที่แล้วก็ให้ไล่ที่ทางสน.ก็ต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ที่ดินของ
อืม อืม
พ่อปู่ยี่กอหงก็หรือ
อืม
รองหัวหมื่นหงเตชะวณิชยี่กอเนี่ยแปลว่าแปลว่าพี่คนที่สองคือคนจีนเนี่ย
อ๋อโอเค
นับถือเป็นพี่พี่ใหญ่
อ่าฮะ ค่ะค่ะ
นะครับใครมีอะไรเดือดร้อนก็ปรึกษาท่าน ท่านก็เหมือนกับเป็นผู้มีบารมีในหมู่คนจีนที่นี่
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ หลังจากท่านท่านเสียชีวิตไปเนี่ยจะเห็นว่าของเราเนี่ยทางทางคนจีนเนี่ยก็ร่วมกันสร้างศาลไว้ที่นี่ศาลของท่านรวมทั้งรูปปั้นที่นี่
อืม อื ม ค่ะค่ะท่านผู้กำกับจะมีอะไรฝากให้กับแฟนๆทางบ้านหน่อยไหมคะ
จะอยากจะเชิญชวนนะครับมาท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
ทานอาหารหรือจับจ่ายใช้สอยในย่านเยาวราชครับ
ค่ะ อาหารอร่อย ค่ะ
อาจจะ ขลุกขลักในเรื่อง
จอดรถ
การ การจราจรนิดหน่อยแต่ผมผมอยากจะให้วางแผนว่ามารถสาธารณะแล้วก็ใช้เดินเท้ามาอย่าสวมสิ่งของมีค่า
อืม จ้ะ อืม อื
เรามาเราไม่ต้องโชว์มาเดินเที่ยวมาเดินทานอาหารนะครับถ้ามี
ม ค่ะค่ะ ค่ะ
เหตุอะไรก็แจ้งทางสน.ได้นะครับโดย
ค่ะ
number หนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าโทรสน.โดยตรง
อีกหนึ่งที่นะคะที่เราจะได้มีโอกาสมากราบไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือช่วงเทศกาลไหนก็ได้สน.พระพาชัยเปิดเสมอนะคะชั้นสี่เรียกว่า
ศาลพ่อปู่ยี่กอหง
ศาลพ่อปู่ยี่ก่อหงศักดิ์สิทธิ์ด้านไหนอ่ะ
ขอเงินทองขอการงานหน้าที่การงาน
ขอการงานหน้าที่การงานเงินเงินทองทองอ้าวเดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะ
เงินทองเงินเงินทอง ครับเรียนเชิญครับทางด้านนี้ฮะ
山前山后，百花儿开。
เลยต้องต้อง
ท่านผู้กำกับขาเล่าให้เราฟังหน่อยว่าวิธีการไหว้ปู่
คุณลีต้องตรงนี้ก่อนครับ พ่อปู่ฮะเขาเรียกพ่อปู่ยี่กอหงครับ
พ่อปู่เจ้ายี่กอหงเนี่ย จะต้องมีอะไรมั่งกาแฟดำ
ครับกาแฟดำน้ำชาชาจีนชาจีน
น้ำชาจีนนะคะ
แล้วก็หมากพลู
และ หมากพลู
แล้วก็ยาสูบครับ
ยาสูบนะคะ รับรองเลยฉมังมากท่านผู้กำกับบอกว่ามีชาวต่างชาติเยอะชาติอะไรฮะ
ฉมัง ฮะ ก็มีสิงคโปร์
สิงคโปร์
ฮ่องกง
ฮ่องกง
มาเลเซียฮะที่ที่ที่นับถือแล้วได้ผลแล้วมาไหว้กันเป็นประจำทุกวันจะเห็นได้ทุกวันนะครับ
มาเลเซีย อืม เหรอฮะ ยิ่งโดยเฉพาะวันใกล้สิบห้าใกล้สามสิบแน่นขนาดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้หลีก็จะได้มีโอกาสมากราบไหว้นะคะพ่อปู่ยี่กอหงโอเคค่ะ
เขา กาย ใช่ครับ ครับครับ ครับ
เป็นยังไงคะวันนี้เราไปเที่ยวสอนอพระพาชัยกันมาแล้วนะคะและเราก็มีเมนูซุปหัวปลาหม้อไฟตุ๋นยาจีนแล้วสัปดาห์หน้าค่ะรีดและทีมงานเดี๋ยวจะไปหาเรื่องราวดีๆนะคะมาฝากให้กับแฟนๆรายการอีกเสาร์หน้าเรามีนัดกันนะคะ แปดโมงสามสิบห้าค่ะสวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี